สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพบกับท่านผู้นำ Big Boss วีรบุรุษแห่งไซเบอร์ทรอน ครับ และเขาคนนั้นก็คือ Optimus Prime นั่นเองครับ เป็น action figure ของ Hasbro ที่ออกมาในช่วงปีเดียวกับที่ภาพยนตร์ภาคแรกเปิดตัวในปี สองพันเจ็ด ครับ โดยหุ่นตัวนี้จะอยู่ในคลาส Leader Class ที่เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดนะครับ ขนาดความสูงเนี่ยประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตร และตัวนี้ที่ผมได้มาก็จะอยู่ในเวอร์ชั่น Premium Series ด้วยนะครับ ความแตกต่างก็คือส่วนของแขนขาหรือ part ที่เป็นชิ้นส่วนหุ่นยนต์ รวมถึงชิ้นส่วนรถยนต์บางส่วนเนี่ยจะลงสีบรอนซ์เงินมาให้ ต่างจากรุ่นปกติที่จะเป็นเนื้อพลาสติกสีเทาธรรมดาครับ รวมถึงสีและลวดลายบนตัวรถก็จะสดกว่าด้วยครับ และในส่วนของลูกเล่นที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คืออาวุธของ Premium Series เนี่ยจะเป็นดาบนะครับ ชื่อว่าดาบเอนกอน แล้วก็จะติดอยู่ทางด้านแขนขวาแทนที่ตำแหน่งของปืนใหญ่ซึ่งมีอยู่ในรุ่นธรรมดานะครับ หุ่นตัวนี้จะเป็น gen แรกเลยครับ ตั้งแต่การเริ่มมายังโลกของเหล่าออโตบอท ซึ่งชิ้นส่วนของ figure ที่เป็นตัวรถนั้นอาจจะยัง transform ให้กลมกลืนตอนแปลงเป็นหุ่นยนต์ได้ไม่ดีเท่ากับ gen หลังๆ แต่ส่วนที่ผมชอบก็คือเวลาประกบ part ต่างๆ จะมีความแน่นดีมากนะครับ อาจจะเนื่องมาจากขั้นตอนรวมถึงชิ้นส่วนที่ต้อง transform เนี่ยไม่เยอะมากทำให้เวลาอยู่ในร่างรถเนี่ยจะค่อนข้างเนียบนะครับ รอยต่อจะเนียนตาดีครับ ในภาพยนตร์นะครับ Optimus Prime เนี่ยเมื่อมาถึงโลกจะเป็นร่างเปลือยๆก่อนนะครับ เหมือนโครงกระดูก แต่เมื่อ landing เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปพบกับรถหัวลาก Peterbilt รุ่น สามเจ็ดเก้า ก็เลยใช้การสแกนแปลงกายให้กลมกลืนจากรถรุ่นนี้ แล้วก็จะใช้ร่างนี้เนี่ยไปจนถึงภาคสองเลยครับ step การแปลงนั้นก็ใกล้เคียงกับขั้นตอนการ transform ที่ปรากฏในหนังนะครับ ซึ่งตอนเปิดตัวภาคแรกนั้น ถือว่าเป็นฉากที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยครับ ในระหว่างที่เรากำลังแปลงร่าง ก็จะชวนให้นึกถึงภาพเคลื่อนไหวนี้ทำให้ได้ feeling ขณะเล่นดีมากเลยครับ สำหรับเวลาที่ใช้ในการแปลงของผมนั้นก็จะมีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ และก็ต้องดูคู่มือประกอบไปด้วยครับ และในขณะที่แปลงช่วงท้ายๆนี้นะครับ จุดที่เป็นข้อต่อลำตัวกับส่วนขาที่ยึดกันด้วยสลักกิวชุดเดียวเนี่ย ถ้าหากโยกบ่อยๆ พลิกไปมาก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้ร้าวเสียหายได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว part อื่นๆที่ต้องงัดเปิดปิดเนี่ยก็ต้องระมัดระวังพอสมควรเลยครับ ตามอายุของเล่นที่เป็นพลาสติกที่ก็น่าจะมี สิบ กว่าปีแล้วนะครับสำหรับหุ่นตัวนี้ และก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่มีกลไกอัน Amazing สำหรับการเปิดหัวของหุ่นขึ้นมา ครับ แล้วตอนนี้เรามาชมวิธีติดดาบเอเนจอนที่มีกลไกเปิดปิดพับเก็บไปด้านหลังของแขนขวาได้ แต่จะต้องพับมือด้านขวาเข้าด้านในก่อนนะครับ และก็จะมีปุ่มกดนะครับ ให้ปลายแหลมของดาบเนี่ยพุ่งออกมาจากอาวุธได้ด้วยนะฮะ ครับ และผมก็ได้จัดท่าทางแอคชั่นกับดาบเท่ๆให้ชมกันอีกด้วยนะฮะ จุดเด่นอย่างหนึ่งของหุ่น Leader Class ในยุคแรกๆนะครับ ก็จะมีลูกเล่นพิเศษที่เมื่อใส่ถ่านแล้วจะโชว์แสงสีเสียงเต็มระบบเลยนะครับ ของกลไกที่ให้มาอย่าง Optimus เนี่ยก็จะมีไฟ แอล อี ดี ที่ตาและก็ที่หน้าอก โดยในขณะที่เป็นรถ Peterbilt หัวลากนะครับ ก็จะมีปุ่มกดให้เมื่อเรากดแล้วเนี่ยก็จะเป็นเสียงแตรของรถนะครับ รวมถึงมีไฟขึ้นที่กระจกด้านหน้าของรถด้วยครับ
ครับแล้วเราก็จะได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนะครับ เป็นกลไกที่มีฟันเฟือง อันนี้ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ รับชมใกล้ๆนะครับ เป็นเสียงขณะที่เขาเวลาแปลงร่างนะครับ ตอนที่อยู่ในหนัง
และถ้าเราสังเกตก็จะเห็นไฟ แอล อี ดี ที่ดวงตาทั้งสองข้างด้วยนะครับ
ถ้าตอนที่เราแปลงเป็นรถเนี่ยก็จะเป็นปุ่มกดแตรนะครับ
สิ่งที่ดีงามอีกอย่างหนึ่งก็คือในเจนนี้ นิ้วมือของหุ่นทั้ง ห้า นิ้วเนี่ยจะสามารถเคลื่อนไหวได้อิสระจริงนะครับ แม้อาจจะขยับไม่ได้ทุกข้อนิ้วเหมือนของหุ่นกันดั้มซีรีส์ที่ละเอียดละเอียด แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้เราวางท่าทางหยิบจับอาวุธได้ดีขึ้นครับ และผมก็ลองนำโบนครัชเชอร์คู่ต่อสู้ในฉากใหญ่ฉากหนึ่งในภาคแรกมาวางแอคชั่นให้ชมเพิ่มเติมนะครับ และในช่วงหลังนี้เราก็มาชมภาพวิดีโอแปลงร่างกลับเป็นรถ Peterbilt แบบ Time Lapse กันนะครับ ก็เลยอาจจะดูว่าใช้เวลาไม่นานมากนะครับ
All the shit you don't do, well I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you
ครับ และเราก็ได้ Optimus Prime ในร่างของรถ Peterbilt สามเจ็ดเก้า อันสวยงามกลับมาแล้วครับ
things that I can't let go.
เสียงออดออดแอดแอดของพลาสติกเนี่ยก็จริงๆแล้วฟังแล้วชื่นใจนะครับว่าหุ่นของเรานี้ยังแน่นอยู่นะฮะ
For the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you
ครับสำหรับ Optimus Prime หุ่นยนต์ตัวเอกของเรื่องนี้ แฟนๆ หรือท่านที่ชอบเรื่องราวของ Transformer ก็ไม่น่าจะพลาดกันนะครับ ใน อี พี ถัดไปผมก็จะเริ่มนำหุ่นของฝั่ง Decepticon มาให้ชมกันบ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
You can't see. Knew it from the start, you had problems with me and